ผมเล่นเกมนี้มานานมากแล้วนะผมแต่ว่า skin นี้เนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าตัวปืนมันเนี่ยแม่นยำขึ้นจริงๆนะครับผมและ skin ปืนนั้นก็คือ เอ็ม เอส เอ็ม ซี นั่นเองนะครับซึ่งเป็น skin จากใน Battle Pass Season นี้นะครับผมต้องบอกตรงว่า ผมเล่น Call of Duty Mobile มานานอย่างยาวนานมากเลยนะผมถึงจะมีแบบบางช่วงที่ไม่ได้เล่นก็ตามนะฮะซึ่งในแต่ละซีซั่นเนี่ยก็จะมี skin ปืนฟรีแต่ละซีซั่นไปใช่ไหมซึ่ง skin ปืนซีซั่นนี้นะครับผมผมรู้สึกว่ามันแบบ มันทำให้ผมรู้สึกยิงแม่นขึ้นยังไงก็ไม่รู้ท่านผู้ชมซึ่งแน่นอนว่าถ้าวัดกันตรงๆแล้วมันไม่เกี่ยวนะครับมันไม่ได้เพิ่มอะไรเลยแต่ความรู้สึกมันไปเองนะท่านผู้ชมความรู้สึกมันไปเองอ่ะมันมันรู้สึกว่ายิงแม่นขึ้นจริงๆอ่ะท่านผู้ชมมี skin ปืนไหนที่ใช้แล้วรู้สึกแบบนี้เหมือนผมบ้างไหมครับถ้ามีก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะผมเพราะผมอยากรู้มากเลยนะผมว่ามีใครที่แบบมี skin ในดวงใจแล้วรู้สึกว่ายิงแล้วเนี่ยใช้แล้วเนี่ยมันแม่นขึ้นหรือเปล่านะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะผมที่ผมรู้สึกว่า เอ็ม เอส เอ็ม ซี เนี่ย skin นี้มันทำให้ตัวปืนแม่นขึ้นเนี่ยก็มาแต่งปืนซะเลยนะครับผมมามาดูของแต่งปืนกันดีกว่านะครับของแต่งปืนนะฮะลำกล้องปืนนะครับ โอ ดับเบิลยู ซี Marksman นะผมสาเหตุจุดประสงค์หลักคือคุมปืนง่ายขึ้นและ สอง เพิ่มระยะ damage นะฮะเรียกได้ว่าเป็น key หลักของ เอส เอ็ม จี เลยก็ว่าได้นะผมโดยเฉพาะการบุกยิงเนี่ยการที่เพิ่มระยะที่เราแบบประจันหน้าศัตรูได้นะครับผมมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถสังหารศัตรูได้ลื่นปรื้อและคล่องแคล่วว่องไวมากขึ้นนะครับโอเคนะครับส่วนข้อเสียก็จะเป็นในเรื่องของความเร็วที่ลดลงไป สามเปอร์เซ็นต์ ความเร็วที่ขณะเล็งลดลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเร็วล่าเล็งจะบวกไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะที่สมองเราจริงๆก็จะมีเพียงแค่เร็วล่าเล็งยิงกับความเร็วเคลื่อนที่นะครับแต่ว่านะครับแต่ว่าเรามีในเรื่องของระยะ damage ที่เพิ่มขึ้นมาช่วยทดแทนในเรื่องของความเร็วเคลื่อนที่ได้ผมส่วนในเรื่องของเวลาเล็งยิงอันนี้เดี๋ยวเราหาของแต่งมาช่วยเสริมในเรื่องของความคล่องตัวตรงนี้กันนะครับผมและของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากลำกล้องปืนอันนี้นะครับเลเซอร์นะครับ โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical เพื่อหนึ่งลดเวลาเล็งยิงและสองเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงไปด้วยนะผมก็เรียกได้ว่าไปช่วยกลบข้อเสียของอันตะกี้ที่มันบวกระยะเวลาเล็งยิงมาสิบห้านี้ก็หักลบไปแปดนะครับมันก็จะเหลือเจ็ดนะครับซึ่งเพียงแค่เจ็ดเนี่ยแทบจะไม่ค่อยส่งผลอะไรมากกับตัวปืนตระกูล เอส เอ็ม จี อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลเซอร์นี้แหลมมากนะผมอีกทั้งมันยังเพิ่มในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงใหม่ด้วยนะผมเรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเพราะว่าตัวปืน เอ็ม เอ็ม ซี เนี่ยถ้ายิงแบบนานๆไปสักพักหนึ่งนะผมกระสุนมันจะค่อนข้างจะกระส่ายแบบส่ายออกจากตรงเป้าตรงกลางนะผมมันจะกระเด็นออกเลยนะฮะการที่เรามีความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมาเนี่ยมันจะช่วยกระจุกกระสุนพวกนั้นเนี่ยให้ตรงกับเป้าให้เรายิงมากขึ้นนะครับผมโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากเลเซอร์นะครับ grip หลังนะครับ Granulated Grip Tape อย่างที่ผมบอกตะกี้นะครับว่าตัวปืน เอ็ม เอ็ม ซี เนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องกระสุนกระเด็นออกจากเป้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเสริมความแม่นยำเมื่อเล็งยิงไปอีกนะครับผมเป็น Granulated Grip Tape นะครับเพื่อเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองนะครับผมโอเคนะโดยข้อเสียก็จะเป็นเรื่องของความเร็วที่ขณะเล็งซึ่งความเร็วที่ขณะเล็งบอกตรงว่า ไม่ค่อยส่งผลอะไรมากกับเรานะครับผมทิ้งไปได้เลยเนาะของแต่งชิ้นถัดไปถัดจาก grip หลังนะครับ magazine นะครับผมสามสิบ round Fast Reload นะครับเพื่อเพิ่มความจุ magazine มาห้านัดแล้วก็ลดเวลา reload ไปด้วยนะผมก็เรียกได้ว่าดีงามมากๆนะฮะ reload ไวไม่พอจำนวนกระสุนเนี่ยยังเพิ่มด้วยอีกด้วยนะผมแต่ถ้าสมมติว่าใครยังรู้สึกแบบไม่เพียงพอก็สามสิบหกราวก็ได้นะผมแต่ผมแนะนำสามสิบราวดีกว่าเนาะเพราะว่ามันได้ค่าดีในเรื่องของเวลา reload เนี่ยลดลงไปด้วยนะครับ โดยข้อเสียก็จะเป็นในเรื่องของเวลาเล็งจะบวกไป หกเปอร์เซ็นต์ และความเร็วที่ลดลงไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็เอาไปรวมกันก็จะอยู่ที่ สิบ สามเปอร์เซ็นต์ ผม สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยังค่อนข้างจะโอเคอยู่นะผมสำหรับตัวปืนตระกูล เอส เอ็ม จี นะฮะเรียกได้ว่ามันยังซูมยิงไวอยู่นะครับถึงแม้มันจะบวกไปถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามส่วนเรื่องของความเร็วที่อันนี้ก็ลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมฮะแต่ผมบอกตรงว่ามันคุ้มค่ากว่ามากๆนะครับผมเพราะว่ามันช่วยสร้างจังหวะให้เราได้เยอะมากนะผม magazine ตัวนี้เนาะโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจาก magazine นะครับผมอันนี้เนี่ยผมแนะนำว่า ให้ติดตั้งใต้ลำกล้องนะผมแต่ถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าแบบอยากจะติดตั้งกล้องเล็งก็ติดตั้งชิ้นนี้เลยนะผมแต่ถ้าสมมติว่าใครไม่ติดตั้งกล้องเล็งใต้ลำกล้องเป็น Strike Force Grip เพื่อลดแรงเหนี่ยวตั้งและเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นสองค่าที่ดีงามมากผมคุมปืนง่ายขึ้นนิ้วชี้นะนิ้วชี้ไม่ใช่นิ้วกลางนะครับผมแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงไปด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าดีงามมากนะครับโดยข้อเสียจะเป็นเรื่องของความเร็วที่ลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และความเร็วที่ขนาดเร็วลดลงไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งความเร็วที่ขนาดเล็กก็อย่างที่ผมบอกว่าไม่ค่อยส่งผลอะไรกับเราเนาะส่วนความเร็วกันที่ลดลงไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากกับเราเช่นเดียวกันนะครับผมถึงจริงแล้วไม่จะส่งผลก็ตามแต่ว่าเรามีในเรื่องของความคล่องตัวในเรื่องของการเข้าปะทะนะครับผมเข้ามาแทนที่แล้วก็ในเรื่องของระยะ damage ที่เพิ่มขึ้นเข้ามาแทนที่และการคุมปืนและการกระจุกกระสุนที่เข้ามาแทนที่ในเรื่องของความเร็วกันที่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยค่อนข้างจะหักลบกันได้โอเคนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นของแต่งทั้งห้าชิ้นของตัวปืน เอ็ม เอส เอ็ม ซี นั่นเองนะครับผมก็ต่อไปเดี๋ยวเราเอาไปลองใช้จริง ก็ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราลองเอาไปใช้จริงกันดีกว่านะครับผมไปดูกันเลยครับโอเคนะครับผมก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมอันนี้ผมพยายามลองแบบกระเถิบคีย์บอร์ดให้มันไกลหน่อยนะผมเผื่อท่านผู้ชมจะได้ได้ยินเสียงคีย์บอร์ดน้อยลงนะครับผมหรือถ้าสมมติได้ยินแล้วแบบท่านผู้ชมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้รำคาญนะก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับผมเพราะผมกลัวท่านผู้ชมรำคาญไม่ใช่ไรหรอกนะครับผมมาคราวนี้ตั้งใจเล่นกันสักทีนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าความไวในการซูมเนี่ยยังคงเร็วอยู่นะครับผมไม่ได้ถือว่าช้าเลยนะครับอันนี้เป็นโหมดเก็บคุกกี้นะฮะ ซึ่งจริงๆก็คือ kill confirm แหละนะผมแค่เปลี่ยนเป็นคุกกี้เท่านั้นแหละนะนี่นะฮะการให้เรา reload ไวเนี่ยมันจะช่วยได้ในจังหวะบวกแบบนี้นะครับมันทำให้เราเนี่ยหนีไปหลบแบบนี้นะฮะแล้วก็ reload แล้วก็กลับมาเตรียมยิงต่อแบบนี้เนี่ยได้คล่องแคล่วว่องไวมากนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็หลบแล้วก็ไปเก็บคุกกี้ต่อได้นะครับผมเพื่อเตรียมตัวให้เรามีจังหวะกระสุนเนี่ยให้ได้เยอะมากที่สุดนะครับเดี๋ยวเปิด ยู เอ วี ก่อนเนาะ โอเคครับผม โอเคฮะเกือบไปบ้าเอ๋ย เดี๋ยวนะฮะอันนี้เรื่องเราเหลือน้อยนะผมเดี๋ยวรอสตูกับแป๊บหนึ่งนะครับอืม โอเคครับ โอเคครับผมเก็บไปนะครับ โอเคครับ แม่ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้เหมือนจะจำนวนคนสิบ สิบเลยนะผมก็เรียกได้ว่าปะทะกันเดือดมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของระยะ damage ในการที่มันเพิ่มขึ้นมามันก็จะทำให้ระยะยิงของเราเนี่ยให้ damage ที่แบบคงเดิมเนี่ยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าดีงามมากนะครับผม จังหวะหาจังหวะ reload เสมอนะครับอย่าปล่อยจังหวะว่างนะครับผม เพราะถ้าจังหวะว่างปั๊บเรากระสุนเราอาจจะไม่พอก็ได้นะผมจู่ๆกระสุนก็ไม่พออะไรแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเคครับผม reload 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 โอเคครับผม ด้วยความที่ตัวปืนมันเนี่ยรัวมากนะผมบางทีกระสุนเนี่ยมันก็ไม่พอจริงๆนะฮะแต่ว่าเรา reload ไว้เพิ่มมาทดแทนในเรื่องนี้ได้นะผมแล้วก็จำนวนกระสุนเนี่ยเพิ่มมาห้านัดช่วยทดแทนในเรื่องนี้เนี่ยก็เลยพอจะพอได้อยู่นะครับผม เก็บ kill confirm ไปนะผมกลายเป็นคุกกี้แล้วรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ฮะโอ้โหเกือบตายรถระเบิดต่อหน้าต่อตานะฮะแต่ก็ยังรอดมาได้นะครับแม่ระเบิดอีกสองลูกยังจะรอดมาได้นะผมจังหวะนี้อ๋อโอเคฮะรอดมาได้นะครับผมจังหวะนี้ฟึบตบไปนะครับผมโอเคฮะ เดี๋ยวเราเก็บรัวๆเลยนะครับผม โอเคแล้วก็ตั้งป้อมดักตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ วน loop ไปเลยนะครับโอเคศัตรูอยู่ฝั่งนี้เยอะนะผมจาก minimap ที่อยู่ตรงบนขวานะครับ โอเคครับ ฮึบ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 หมอบไปนะผมขณะใช้ nuke นะครับ โอเคครับ จะทันหรือเปล่าผมว่าไม่รู้นะผมน่าจะทันนะครับน่าจะทันนะ swarm ไปนะครับ อ้าวตรงนี้มีศัตรูอยู่ใช่ไหมฮะหรือตาผมฝาดฝ้าเอ๊ะมันเกิดอะไรกันขึ้นโอเคครับผม ตู ยู เอ วี ไปนะครับ คราวนี้ไม่รู้แล้วศัตรูเกิดตรงไหนนะผมอาจจะสเปะสปะก็ได้นะครับผมโอเค เอ๊ะโอ้โดนยิงนะฮะโดนยิงโดนยิง อ่าผมวางขวางไว้แบบนี้แล้วกันนะครับ โอ้มีระเบิดด้วยนะครับผม โอเคครับผมตะกี้ผมแบบกระสุนมันจะหมดก็เลยเผื่อไว้เลยนะครับผม โอเคสวอมไปนะครับ โอเคผมจบเกมไปที่เรียบร้อยนะเดือดมากนะครับผมก็ดูวิดีโอจบแล้วนะผมก็จะเห็นได้ว่าความเร็วในการซูมเนี่ยแทบไม่ได้ส่งผลอะไรเลยนะผมยังคงซูมไวอยู่นะที่สำคัญคือคุมปืนง่ายขึ้นและ red damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมโอเคนะฮะก็เพื่อนๆลองไปใช้กันดูได้นะครับผมก็คลิปนี้ไม่เป็นไรจริงๆแล้วนะผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมคลิปนี้ไม่เป็นไรจริงๆแล้วบ๊ายบายนะครับ Adios บุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬ鬼を目を伏せた。